10,000 บาท
ออนไลน์
ขอบคุณมากค่ะ เปิดราคามาแล้วไปต่อไปต่อ2 8 0 8 2ไหมคะ2 8 0 8 2ไหมคะ2 8 2 8 4 2 8 4ไปต่อไปต่อ2 8 4 8 6 2 8 6ในลานประมูลสู้ต่อไปได้ไปออนไลน์2 8 9 0 9 2 2 9 2ไปต่อไปต่อ2 9 2 9 4 2 9 4 9 6 2 9 6ไปต่อไปต่อได้เลยค่ะ2 6 9 8 2 9 8ซึ่งมาราคาไปต่อไปได้ค่ะ2 9 8เป็นราคาตอนนี้มากกว่าชนะค่ะขอแสนขอ3 แสนจะได้กดเลยค่ะ2 9 8ไปต่อไปต่อ2 9 8ราคาไปต่อไหมคะไปต่อไหมคะ3 แสนบาทออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ3 แสนบาทไปต่อไปต่อ3 แสนบาท2พันราคาเปลี่ยน3 แสน6พันไปต่อวิ่งต่อได้ค่ะ3 แสน6พัน4พันราคาสู้แสน4พันราคาไปต่อไปได้ค่ะ3 แสน 10พันนับหนึ่ง3 แสน 10พันนับสองมากกว่านี้เชิญได้ไปต่อรีบิตนะคะ6พันราคาเปลี่ยน3
นับหนึ่ง นับสอง
แสน 6พัน8พัน3 แสน 8พันนับหนึ่ง 3แสน 8พันนับสองมากกว่านี้เชิญได้ไปต่อไหมคะไปต่อรีบิตนะ3
นับหนึ่ง นับสอง
แสน 8พันหนึ่งศูนย์3 แสน 1 หมื่นนับหนึ่ง 3แสน 1หมื่นนับสองซึ่งต่อไปต่อชนะแสนหนึ่งหมื่นหมายเลข30495ไปต่อไหมคะไปต่อรีบิตนะคะ2พันราคาเปลี่ยนแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองซึ่งต่อไปต่อชนะแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองไปต่อไหมคะไปต่อไปได้แสนหนึ่งหมื่นสี่พันออนไลน์นะคะ30631ไปต่อกดใหม่นะคะ314,000
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
บาทค่ะนับสามขายค่ะ
ตกลงขายเจ้าไลน์ค่ะ314,000 บาทออนไลน์ไปหมายเลข30631 30631 ประมูลได้เป็นในราคา314,000 บาท ขอบคุณออนไลน์มาก ๆ เลยนะคะ